จัดวางตำแหน่งห้องพระอย่างไร จัดวางหิ้งพระอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ของเราวันนี้ จะนำพาทุกท่านรับชมรับฟัง การจัดวางตำแหน่งห้องพระ การวางหิ้งพระอย่างไร เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟัง ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ Ketnoi channel และเพื่อเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกันค่ะ ห้องพระคืออีกห้องของบ้าน ที่ใช้เป็นที่พักผ่อนจิตใจ ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนในบ้าน ในสถานที่นี้ไม่ว่าจะจัดแบบไหน เป็นทางการหรือจัดแบบเล็กๆสมถะ แค่ให้พอเป็นที่พึ่งทางใจ ล้วนก็มีความสำคัญด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ห้องพระคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของบ้าน แล้วหิ้งพระเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้าน ไม่ว่าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่หรือย้ายเข้าบ้าน ก็มักจะมีพิธีเชิญพระพุทธรูปเข้าบ้าน ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ดังนั้นการจัดวางหิ้งพระหรือการจัดห้องพระ ควรเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วเราจะจัดห้องพระอย่างไร จึงจะถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องพระควรอยู่บนตำแหน่งที่สูงที่สุดของบ้าน ห้องพระที่ดีควรอยู่บนชั้นบนของบ้าน ไม่ใช่ชั้นล่าง เพราะถ้าว่ากันตามหลักพื้นฐานแล้ว พระพุทธรูปเป็นของสูง เป็นสิ่งที่ควรสักการะ ดังนั้นไม่ว่าบ้านจะมีกี่ชั้น ก็ควรจะวางไว้ชั้นบน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ห้องพระจะวางไว้ชั้นล่างไม่ได้นะคะ แต่จะมีการเลือกพื้นที่เป็นข้อจำกัด เพราะชั้นล่างต่างจะมีห้องต่างๆอยู่ค่ะ ห้องพระควรเป็นห้องที่เงียบสงบ ไม่ควรติดอยู่กับห้องที่มีการใช้งานอย่างวุ่นวาย เช่น ติดกับห้องที่มีเสียงดังจากทีวีวิทยุ หรือแม้กระทั่งติดกับห้องครัว เพราะอาจจะถูกรบกวนจากเสียงและกลิ่นได้ จึงเป็นเหตุผลว่าห้องพระนั้นควรอยู่ชั้นบนมากกว่าชั้นล่าง เพราะชั้นบนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นห้องนอน ความสงบจึงจะมีมากกว่าชั้นล่างนั่นเองค่ะ ห้องพระควรอยู่ห่างจากห้องน้ำ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องน้ำนับว่าเป็นธาตุน้ำ ห้องพระนับว่าเป็นธาตุไฟ ตามกฎเบญจธาตุแล้วนั้น ธาตุน้ำจะพิฆาตธาตุไฟ ดังนั้นแล้ว บ้านไหนที่เอาห้องพระวางติดกับห้องน้ำ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ก็อาจจะเสื่อมได้ เนื่องจากถูกพลังธาตุน้ำบั่นทอนนั่นเองค่ะ แต่หากมีบริเวณบ้านที่จำกัดจริงๆ จนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ วิธีแก้ไขคือ ไม่ควรวางองค์พระพิงกับผนังห้องน้ำ และควรหาตู้มาพิงด้านที่เป็นกำแพงห้องน้ำด้วย วิธีนี้จะแก้ไขฮวงจุ้ยห้องพระได้ในระดับหนึ่งค่ะ ห้องพระควรอยู่ในตำแหน่งที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ เพราะการบูชาพระจะต้องมีการจุดธูปเทียน หรือหากห้องเป็นตำแหน่งที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกแล้วนั้น ก็จะทำให้ไม่เป็นการรบกวนสมาธิผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมภายในห้องนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังช่วยลดอันตรายจากควันไฟ และเปลวเทียนไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ได้ด้วยค่ะ ห้องพระไม่ควรอยู่ติดกับห้องนอนเช่นกัน หากบ้านใครที่ห้องพระติดกับห้องนอน สิ่งที่ควรระวังคือ เรื่องของการวางเตียงหันปลายเท้าไปหาห้องพระ และในกรณีที่หันหัวเตียงไปทางห้องพระ ต้องพิจารณาดูว่าตำแหน่งของพระองค์หรือโต๊ะหมู่บูชาอยู่ติดกับหัวเตียงหรือไม่ เพราะถ้าติดกัน เวลานอนบนเตียงอาจได้รับอิทธิพลจากพลังธาตุไฟ อาจทำให้ปวดหัวง่าย หรือเกิดอาการนอนไม่หลับได้ค่ะ ทิศทางของการตั้งห้องพระ ฮวงจุ้ยห้องพระที่ดีนั้น ควรหันไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งตามความเชื่อแล้ว จัดเป็นทิศมงคล แต่ถ้าหากไม่สามารถเลือกตำแหน่งของห้องพระได้ ให้เป็นไปตามทิศดังกล่าวได้ และให้ตั้งหิ้งพระ และพระองค์หันหน้าไปทางทิศนั้น ก็สามารถแทนหรือสามารถช่วยความเป็นมงคลได้เช่นกันค่ะ หิ้งพระควรหันไปทางประตู นอกจากควรจะหันหิ้งพระหรือห้องพระไปยังทางทิศเหนือของบ้านแล้ว หิ้งพระและมุมที่วางพระควรตั้งอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าบ้าน โดยหันหน้าชนกับประตูบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยห้องพระแล้ว ตำแหน่งนี้ถือว่ามีฤกษ์ดี และช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคลให้บ้านได้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะตัวเจ้าของบ้าน หรือแขกที่มาบ้าน ก็ต้องแสดงความศรัทธาต่อหิ้งพระก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ หิ้งพระควรหันหน้าออกนอกบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป เครื่องรางของขลังต่างๆ หรือสัญลักษณ์ตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถือว่ามีพลังในตัวเองอย่างแรงกล้า ดังนั้นแล้ว ทางที่ดีควรจัดวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น หันหน้าออกไป ตามความเชื่อจะเป็นการฉายพลังด้านดี ให้ครอบคลุมทั่วพื้นบ้าน แต่ถ้าหันหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าในบ้าน หรือวางแอบอยู่หลังโต๊ะอาหารโซฟาปลายเตียง จะทำให้พลังงานในบ้านอาจตีกันวุ่นวาย ซึ่งหากต้องการแก้เคล็ดก็ทำได้ง่ายๆ โดยการหาฉากมากั้น หรือไม่ก็ปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นฉากกั้นเอาไว้ก็สามารถช่วยได้เช่นกันค่ะ หิ้งพระควรอยู่ศูนย์กลางของบ้าน ในกรณีที่ไม่มีห้องพระ การจัดวางหิ้งพระก็เป็นสิ่งจำเป็น ตามหลักของฮวงจุ้ยแล้ว บริเวณศูนย์กลางของบ้าน จัดว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะส่งผลกระทบเรื่องของสุขภาพ ร่างกาย ความมั่นคง มั่งคั่ง และความสุขของผู้อยู่อาศัย ดังนั้นจึงแนะนำให้ตั้งหิ้งพระไว้ในจุดศูนย์กลางของบ้าน เช่น ห้องโถงหรือห้องรับแขกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆ การจัดวางห้องพระ การวางตำแหน่งหิ้งพระ และข้อสำคัญในการจัดห้องพระ เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่บ้าน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมนะคะที่จะจัดห้องพระไว้ในบ้านตามหลักที่ได้กล่าวมานะคะ แต่สิ่งสำคัญต่างๆ จะอยู่ที่ความศรัทธา ขอแค่เรามีความศรัทธา มีความเชื่อต่อสิ่งที่เราเคารพนับถือ นำคำสอนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราศรัทธานั้น มาน้อมนำปฏิบัติในชีวิตประจำวันและตั้งมั่นในธรรม ก็จะทำให้เรามีความสุขความเจริญเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ